สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกๆคนนะคะ พบกับพี่แดงอีซูซุนะคะ เพจอีซูซุขับคนละอีซูซุค่ะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ ปล่อยรถกันโอ้โหเยอะมากนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้ว ลูกค้าก็มารับรถที่โชว์รูมกันนะคะ วันนี้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีทั้งหมดกี่คันนะคะ วันนี้1 2 3 4 5 6 คันนะคะ นี่นะคะวันนี้ค่ะ คันแรกเลยนะคะ คันแรก เป็น Space Cab 1.9S นะคะ สีขาวค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เสริมหล่อด้วยสเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ หล่อเลยนะคะ ใครที่ชอบแนวนี้นะคะ แต่งเป็น X Series เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะคะ แม็กเป็นของเลนโซ่นะคะ ยางเป็นของดีเซนติค่ะ 255/50 นะคะ หล่อมากค่ะคันนี้ สวัสดีตอนเช้าจ้า สวัสดีน้องตินะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ Space Cab 1.9S สีขาว แต่งสเกิร์ตนะคะ เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยาง แม็ก เป็นของเลนโซ่ค่ะนินแดง แล้วก็ยางนะคะ เป็นของดีเซนติ 255/50 ไม่ได้โหลดนะคะ เกียร์ออโต้สีขาว คันที่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ หล่อมากค่ะ ใครที่ชอบนะคะ ชอบแนวนี้ ของพี่แดงก็มีปล่อยหนึ่งคัน น้องๆในทีมงานในโชว์รูมเดียวกันนะคะ ทั้งหมด6คันเลยวันนี้ค่ะ ดูบรรยากาศของงานนะคะ เสียงดังฟังชัดไหมนะคะ ได้ยินเสียงพี่แดงชัดหรือเปล่า เนี่ยนะคะ ลูกค้ามารับรถกัน คันที่สองนะคะ คันนี้ เป็น4ประตู Highlander นะคะ 1.9 เกรด Z ออโต้นะคะ สีบรอนซ์เงิน 917,000 นะคะ คันนี้ เป็นของน้องฟิล์มค่ะ มารับรถนะคะ ก็เป็นแฟนเพจพี่แดงนี่แหละค่ะ อยู่ใน Facebook 917,000 ติดฟิล์มคันนี้น้องฟิล์มเขาขอเป็นฟิล์มเซรามิก นะคะ คันนี้ไปแล้วนะคะหนึ่งคัน ลูกค้าออกไปแล้วหนึ่งคันนะคะ ใครที่ดูพี่แดงอยู่บอกด้วยนะคะเสียงดังฟังชัดไหมนะคะภาพชัดไหมเสียงชัดไหม เนี่ยราคาสีบรอนเงิน ติดกันสาดเรียบร้อยติดมือจับเรียบร้อยค่ะ โครเมียมนะคะ กำลังอธิบายวิธีการใช้งานของรถอยู่นะคะ ซื้อรถกับเราก็ต้องแนะนำวิธีการใช้งานการรับประกัน3 ปีแสนโลนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน อันนี้ก็จะเป็นนะคะด้านหลังมีกล้องมองหลังด้วยนะคะเกียร์ออโต้ กล้องมองหลังตรงนี้นะคะ เกรด Z กำลังอธิบายกันอยู่นะคะเครื่อง 1,900 ทั้งหมดเลยค่ะวันนี้นะคะ คันที่2ผ่านไปคันนี้คันที่3นะคะคันที่3 X Series ค่ะ X Series นะคะแคป 4 X Series 4 ประตูสีขาวนะคะ 939,000 นะคะ X Series 4 ประตู เครื่อง 1,900 นะคะของพี่แดงก็มีอีกคันหนึ่งเหมือนกันรอส่งมอบวันที่30คันนี้ไม่ได้เป็นแม็กเป็นยาง คันนี้เดิมๆนะคะ มีให้ดูแทบทุกรุ่นเลยนะคะวันนี้ใครเข้ามาดูนี่ถือว่าคุ้มมากเลย เครื่อง 1,900 นะคะสีขาวมุกค่ะ มี sport bar ด้านหลังนะคะ sport bar ด้านหลังกันชนท้ายนะคะ X Series 4 ประตูเบาะหนังนะคะรุ่นนี้ คันที่3ผ่านไปค่ะต่อไปคันที่4ใครชอบคันไหนก็เลือกเอานะ ทักทายพี่แดงได้เลยนะคะพี่แดงอยู่ที่บริษัทอีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดนะคะสาขาปากน้ำสมุทรปราการค่ะอยู่ใกล้ช้างสามเสียนนะคะติดกับศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนสมุทรปราการนะคะ เบอร์โทรพี่แดง 081 554 2434 นะคะโชว์รูมพี่แดงอยู่นี่ มาโชว์รูมก็ง่ายมากเลยค่ะนั่งรถไฟฟ้ามานะคะลงสถานีเอราวัณ เดินย้อนกลับมานิดนึงก็ถึงโชว์รูมแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น4ประตูตัวเตี้ยนะแคปโฟ 1.9S สีบรอนเงินราคาอยู่ที่ 693,000 ค่ะ คันนู้นก็เช่นกันนะคะคันนู้นก็4ประตู แคปโฟ 1.9 LDA นะคะสีบรอนเงินส่งมอบวันนี้เหมือนกันค่ะ บรรยากาศวันนี้คึกคักมากเลยนะคะ นี่ค่ะให้ดูบรรยากาศงานก่อนนะ อ๋อเหรอได้ จ้ะ นี่นะคะ ใครสนใจรุ่นไหนตัวไหนนะคะรุ่นไหนคันไหนนะคะขอโทษ ก็ทักทายพี่แดงได้ค่ะเบอร์โทรพี่แดงนะคะ0815542434คันนี้สีส้มนะคะ เลิกงามยามดีนะคะวันนี้ก็ขอ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ให้ความไว้วางใจนะคะให้บริษัทอีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์ได้ดูแลนะคะขอให้ เฮงเฮงรวยรวยเจริญรุ่งเรืองนะคะทำกิจการงานก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยนะคะค้าขายรุ่งเรืองค่ะแล้วก็ถ้าทำงานอยู่นะคะก็ให้ได้เงินเดือนได้เยอะนะคะ รับราชการก็ให้ขั้นขึ้นขอให้ขั้นขึ้นนะคะ2ขั้น3ขั้น นะคะวันนี้เลิกดีจริงๆนะคะ อันนี้ค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะวันนี้ก็ขออนุญาตส่งมอบลูกค้าก่อนเนาะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะกับไลฟ์สด วันนี้ก็จะมีอีกนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านที่เป็นแฟนเพจเรานะคะ เฮงๆรวยๆเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ